อันนี้เกสอันนี้ก็ดีนะอันนี้ทาดี
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ทาจักแร้ไง
สวัสดีค่ะปาภานะคะ
สวัสดีครับน้องเกรซนะคร
ตอันจีนครับ
บ
ค่ะวันนี้เราจะมาซื้อของใช้ส่วนตัวรับสุดยอดให้กับน้องเกรซกันค่ะ
ใช่แล้วคร
นั่นัก็คือ
บ
เสื้อใน
ไม่ใช่แล้ว
ซับใน
ไม่ใช่แล้วจอน
นั่นก็คือลูกกลิ้ง
นี่นะครับ วันนี้เรามาซื้อของใช้ส่วนตัวให้น้องเกรซ
นี่มันก็หมุนหมุนเราก็รู้แล้ว
อะไรลูกกลิ้งเหรอ
อืม หอมไหมล่ะ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ อ่ะ
นี่ก็ได้
ชอบไหม
ว้ากิน
สำหรับผู้ชาย
กินเหมือนสลามเลย หอมสดชื่นแนวสปอร์ต
อันนี้เกรซอันนี้ก็ดีนะอันนี้ทาดี
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ทาจักแร้ไง
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่มันกดๆนะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
กินเหมือน
สิบแปดบวกพี่จอน
นี่แล้วกันนะ โอเค
ค่ะเรียกว่าอันนี้ work
เป็นแบบไหน
อันนี้เราจะซื้อที่ล้างหน้าให้น้องเกรซอีก เมื่อกี้เรา
ค่ะไง
เราเลือกอ่าลูกกลิ้งไปแล้วฮะ
ไลลี่อันนี้น่าลอง
อันไหนคะพี่จอน
อันนู้นครับ
เนี่ยเหรอ
พวกเนี้ยครับ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่สีนู่นสีเข้ม
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่
ทำไมมันต่างกันหรือยังไง
มันเป็นอ่าโคนโฟมฮะ มันจะเป็นสีออก ดำๆแต่ไม่ดำมาก พี่จอนใช้แบบเนี้ย น้องเกรซบอกน้องเกรซน้องเกรซแอบใช้ของพี่จอน ก็เลยแบบชอบ
เฮ้ยอันนี้หอมมัน
ไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ได้กินเหรอ ผมช่วยฟื้นบำรุงในช่วงผิว ให้ผิวดูขาวกระจ่างใส
แม่นี่ ที่โกน
อืม โอ้สามพัน
ชิง
สามพันแปดร้อยเก้าสิบที่โกนอะไรแม่
โกนขนขา
อ๋อขนขา
รู้ว่าพอเอาอย่างนี้งัดเข้าไปในจมูกได้ด้วยเหรอ คนขนจมูก
แม่ราคาแพงสุดคือร้อยสามเก้า
มาไหนดูซิ ได้อะไรตกลง
มันแพง
ตัดสินใจเลือกอยู่สองอย่าง
จะเอาอันนี้
น้องเกดอยากได้อันนี้
ใช่
รู้สึกเป็นผู้ชายดำๆดักดัก
ไป
ยี
ไม่เอา ไม่เอาแบบพี่จอน
เว้ย
อันนี้เปาพาได้ที่ทารักแร้
ดูสิเห็นไหมแบรนด์เดียวกันเลย
ขาว อ๋อขาวก็จัง ดาดานี่เราซื้อเสร็จแล้วนะคะ
ใช่
สรุปเราได้ทั้งหมดน้องเกดได้สองอย่างปาภาได้อย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่
ไหนครับ น้องเกดได้อะไร
ก็ นี่น้องเกดได้ลูกกลิ้งค่ะ
นี่ลูกกลิ้ง
ลูกกลิ้ง
แล้วก็โฟมล้างหน้า เริ่มเป็นหนุ่มเลยนะคะพี่จอน
ใช่
ครับ มีสิวไง
ใช่แล้วน้องๆล่ะคะอายุเท่าไหร่กันบ้าง ผู้หญิงผู้ชายใช้อะไรกันบ้างเนาะ
ใช่
มีใช้เป็นโฟมล้างหน้าหรือยังลูกกลิ้งยังใช้ไหมถ้าเป็นเด็กเราไม่ได้ใช้เนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหม
พอเราเริ่มโตเนี่ยฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยน
ถ้าเป็นเด็กไม่ใช้
แล้วเราจะมีกลิ่นตัว
อ๋อ
ใช่
ต้องลองถามเพื่อนดูนะว่าเรามีหรือยังบางทีเราเราอยู่กับตัวเราไม่รู้ตัวใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่ากลิ่นตัวนี่ไม่ใช่เรื่องตลก
ใช่
ไหนลองสิ
ป้าพาป้าป้าพาใช้ลูกกิ้งตอนอายุเท่าไหร่
นะลองอะไรเรื่อง
ลองอันนี้ขึ้นมา
เขาใช้เมื่อเช้าหอม
อืมใช้ได้อยู่ ครึ่งวัน
ฟุ้ยเลยอะ
ใช่หอมหอมหอมจริง
ใช่แล้วป้าพาใช้พวกนี้ตอนอายุเท่าไหร่
ปหก
กลิ่นเหมือนเสื้อเลย
ปหก
ใช่ปหกขึ้นมหนึ่งเนาะปหกอันนี้เขาขึ้นมหนึ่งเออประมาณเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ครับประมาณอายุสิบสองนะเริ่มใช้กัน
นะ ใช่
ใช่
ปหกเทอมสอง จะโต
เพราะ
อืม
ไม่โตแหละ
ว่าอายุสิบสองเนี่ยจะไปเรียนหนังสือมาเขาบอกว่าอายุสิบสองคืออายุที่เริ่มเป็นวัยรุ่น
อ๋อ
เริ่มเป็นวัยรุ่น
ใช่
ไม่ไม่ไม่
แล้วจะมีแฟน
ถ้าอายุสิบห้าแล้วเนี่ยคือวัยรุ่น
เริ่มจะมีแฟนน้องเกดมีแฟนยัง
ไม่มี
โสดแล้วเนี่ย
ใช่โอ้โหต้องโสดอยู่แล้ว
ใช่มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าชอบน้องเกดมาก
เราจะไม่มีแฟนยัง ยังไม่ถึงเวลา
เหรอ จะบอกอะไรให้เนี่ยไปแอบ
ใช่
ไปแอบ ไปแอบอ่านคอมไม่ใช่ไปแอบอ่านข้อความมา
อ่า
อ่านข้อความ
ใช่
Messenger Facebook
Messenger ใช่มีคนอะพิมพ์มาหลายคนสาวๆพิมพ์มาถามว่าทำอะไรอยู่
เออ
สามสี่คนน้องเกดตอบเหมือนกันหมด
ใช่
เออ
คำว่า
ถามว่าทำอะไรอยู่ แล้วแกตอบว่า
ทำใจ
เออทำใจตอบอย่างเงี้ยทำใจทุกคนเลยจอนอย่างงี้คงไม่มีแฟนหรอกแม่ไล่อ่านทำอะไรอยู่ทำใจทำอะไรอยู่ทำใจทำอะไรอยู่
ก็คือ
แล้วแล้วสาวๆก็บอกเอาดีๆดิอะไรอย่างเงี้ยนี่บอกไหมเอออยากคุยแต่นี่ไม่คุย
ใช่
อืม
ทำใจทำใจเราจะเอา Facebook ให้น้องเกด
เราจะตอบมุกนี้เหมือนที่พ่อเคยพูดไงที่เคยถามพ่อ
เดี๋ยวเราจะเอา Facebook โปรโมทลูกเลยนี่ Facebook น้องเกดขึ้นเลยแตรง
แอดมาเต็มเลย
ไม่ได้ก็จะไม่มีแฟนเออ
ใช่ หญิงเหรอจะได้รู้ว่าหญิงเหรอ
ไม่ได้ยิงตอบก็ได้ตอบทุกคนนั่นแหละ
อ๋อ นั่นแน่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์นะใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวน้องเกดมาอ่านนะคะแต่ไงคลิปนี้ป้าผ้า
ใช่แล้วครับ ฮะ น้องเกด
จอร์จิน
ลากันไปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน บาย
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンディンランデンランドワバリバタバリバリバリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデ。